คุณพร้อมรับมือกับความเสี่ยงในโลกออนไลน์หรือยัง iOS 26 มาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ ที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการสื่อสารของคุณอย่างมีนัยสำคัญ Sensitive Content Warning ซึ่งขยายความคุ้มครองไปจนถึง FaceTime ด้วย แต่ทำไมฟีเจอร์นี้ถึงสำคัญและวิธีการใช้งานอย่างไร มาดูกันทีเดียว ทำไม Sensitive Content Warning ถึงจำเป็น ในยุคดิจิทัลปัจจุบันการสื่อสารออนไลน์มีความเสี่ยงที่คุณอาจไม่คาดคิดฟีเจอร์นี้เปรียบเสมือน ผู้รักษาความปลอดภัยส่วนตัวของคุณด้วยประโยชน์หลักๆ ดังนี้ ป้องกันไซเบอร์ FLASHING ช่วยปกป้องคุณจากการโชว์ของลับผ่านวิดีโอคอลโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งเป็นปัญหาที่รุนแรงในยุคปัจจุบัน ให้เวลาตัดสินใจ เมื่อระบบตรวจพบเนื้อหาไม่เหมาะสมวิดีโอจะหยุดชั่วคราวให้คุณเลือกว่าจะต่อสนทนาหรือวางสายทันที ความเป็นส่วนตัว 100%ฟีเจอร์นี้ทำงานบนอุปกรณ์ของคุณเอง On Device Machine Learning ข้อมูลของคุณจะไม่ถูกส่งไปยัง Apple หรือบุคคลที่ 3 รักษาความเป็นส่วนตัวอย่างสมบูรณ์ But here's where it gets controversial. บางคนอาจคิดว่าฟีเจอร์นี้จำกัดเสรีภาพในการสื่อสาร แต่ในทางตรงกันข้ามมัน ก็ช่วยปกป้องผู้ใช้จากความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นคุณคิดยังไง วิธีการใช้งาน Sensitive Content Warning บน FaceTime การทำงานบน FaceTime มีความแตกต่างเล็กน้อยจากแอปอื่น ๆ ดังนี้ เมื่อระบบตรวจพบเนื้อหาไม่เหมาะสมในวิดีโอคอล FaceTime จะหยุดทั้งภาพและเสียงทันที หน้าจอจะแสดงคำเตือนเกี่ยวกับเนื้อหาละเอียดอ่อน คุณจะมี 2 ตัวเลือก Resume Audio and Video ต่อสนทนาต่อระบบจะไม่เตือนอีกตลอดการสนทนาครั้งนั้น End Call วางสายทันที And this is the part most people miss. การเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้ง่ายมาก ดังนี้ เข้าไปที่ Settings Privacy Security เลือก Sensitive Content Warning เปิดสวิตช์ Sensitive Content Warning ให้เป็นสีเขียว สำคัญเลื่อนลงไปที่ App Service Access และตรวจสอบให้แน่ใจว่า FaceTime เปิดใช้งานอยู่ สำหรับบัญชีของเด็ก ผู้ปกครองสามารถเปิดใช้งาน Communication Safety ผ่าน Screen Time ได้ง่ายๆ เด็ก จะไม่สามารถปิดฟีเจอร์นี้ได้ โดยไม่ได้รับอนุญาต คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าฟีเจอร์ Sensitive Content Warning ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการสื่อสารออนไลน์หรือไม่ มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ